สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสยอดดอยมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิ สี่ถึงสิบสาม องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบสองถึงแปดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สามสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงปานกลางส่วนจุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ สี่ร้อยสามสิบแปด จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จุดเขตสปก สี่สิบเก้า จุดป่าสงวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จุดริมทาง สาม จุดพื้นที่การเกษตร สามสิบเก้า จุดชุมชนและอื่นๆ ยี่สิบหก จุดในส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าเข้าร่วมประชุม video teleconference เพื่อหารือแนวทางการปฏิบัติแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการประชาสัมพันธ์เพื่อภาพลักษณ์ของกองทัพบกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่กองพลทหารราบที่เจ็ดประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควันและสร้างการรับรู้ปลูกจิตสำนึกผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่สามจังหวัดลำพูน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดสร้างฝายชะลอน้ำที่บ้านแพรมบกอำเภอปายที่แม่น้ำแม่อุมองอำเภอปางมะผ้าและลาดตระเวนป้องกันไฟป่าที่ฐานดอยคูฐานหลักแต่ฐานสิงขอนฐานช่องทางห้วยพึ่งฐานดอยลิกิฐานเนินห้าร้อยแปดสิบห้าฐานดอยหัวแหวนและทำแนวกันไฟที่ฐานดอยหัวม้ารวมทั้งประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าที่บ้านเมืองน้อยอำเภอปายที่บ้านโท่งสาแลอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่สามสิบสามประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบห้าและกอรมนจังหวัดแพร่เข้าพบเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามเพื่อประสานการทำงานการดับไฟป่าและการทำแนวกันไฟในพื้นที่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดพบผู้นำชุมชนเพื่อประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าและหมอกควันพร้อมทั้งมอบสื่อประชาสัมพันธ์ที่ตำบลดอยฮ้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดร่วมประชุมส่วนราชการต่างๆในพื้นที่อำเภอปัวเพื่อหารือแนวทางในการลดปริมาณเชื้อเพลิงเฝ้าระวังและป้องกันไฟป่ามณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบพบปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอสามเงาเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากกอรมนจังหวัดสุโขทัยแจ้งผลดำเนินงานของเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีจัดรถดับเพลิงฉีดน้ำทำความสะอาดสร้างความชุ่มชื้นและลดปริมาณฝุ่นละอองกอรมนจังหวัดลำปางแจ้งผลดำเนินงานของสถานีควบคุมไฟป่าแจ้ซ้อนดับไฟป่าในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนและรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าที่ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานอีกทั้งได้ออกลาดตระเวนป้องกันไฟป่าที่ตำบลเมืองปานและตำบลแจ้ซ้อนสถานีควบคุมไฟป่าขุนตาลผาเมือง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ในการป้องกันไฟป่าและติดตามเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรกอรมนจังหวัดพิษณุโลกแจ้งผลดำเนินงานของแขวงทางหลวงพิษณุโลกที่สองดำเนินสร้างแนวกันไฟป่าในเขตทางหลวง ในช่วงหน้าแล้งตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเมษายนของทุกปีครับสภาพป่าไม้จะมีความแห้งแล้งเหมาะกับการเกิดไฟป่าเป็นที่สุดครับหากคุณผู้ชมพบเห็นไฟไหม้ป่าหรือมีการเผาป่ากันเกิดขึ้นนะครับสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ด้วยความรักความห่วงใยจากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าครับ